ปัญหารัฐบาลนะที่ล้มหลายๆรัฐบาลนะ เอ่ออาจจะไม่ใช่มา มาจากฝ่ายค้านนะฮะมาจากฝ่ายค้านไม่กี่ครั้งนะฮะที่ อภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ว่าจริงๆก็คือปัญหาของ เอ่อความสามารถของรัฐมนตรีเองฮะที่ส่วนใหญ่ จะไม่ไม่เก่งนะฮะ ส่วนใหญ่ก็มาจากนักการเมืองก็จะเป็นลักษณะของ มีอิทธิพลมีคะแนนเสียงมีจำนวนสสสนับสนุนเยอะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอมาบริหารจริงก็ไม่เก่งแล้วก็มักจะมีเรื่องอื้อฉาวเรื่องการทุจริต บ่อยๆ นะเพราะฉะนั้น จะประชาธิปไตยไม่ใช่ประชาธิปไตยนะฮะ ก็ไม่จำเป็นนะฮะ ปัจจุบันรัฐธรรมนูญก็เขียนแล้วว่ารัฐมนตรีกับนายกก็ไม่จำเป็นต้องมาจากสสนะฮะ แต่ทำยังไงจะหาคนเก่งๆมาได้ โดยเฉพาะคน แต่พวกสสคงไม่ยอมนะเลือกตั้งกันมานี่คือ ติดกับดักตัวเนี้ยว่าจะอ้างประชาธิปไตยกันเสร็จแล้วก็ไม่ได้ คนดีจริงไม่ได้คนเก่งจริงเข้ามาทำนะก็เลยประเทศก็ไม่เจริญนาทีแต่ดูเหมือนว่ากลุ่มการเมืองก็จะไม่สนใจจะขอผลประโยชน์ของตนเองอย่างเดียว ไม่ได้หวังความ เจริญก้าวหน้าของประเทศหรือสังคม ประชาชนก็เซ็งฮะเพราะว่ามันไม่เจริญทันทีไม่ โครงการดีๆหรือว่าเรื่องปัญหาเรื่องปากท้องปัญหาเรื่องความการพัฒนาประเทศนะฮะ ที่คนเก่งๆเขามีวิสัยทัศน์ที่จะมองและพัฒนาได้ก็ไม่ไม่เกิดสักทีนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจนะฮะ ก็ดูแล้วก็มีแต่คนหน้าเก่าๆเนาะแล้วก็มีไม่กี่คน นะฮะแล้วก็ไม่เห็นจะเข้ามาทำจริงก็ทำ ไม่เห็นภาพที่จะ เอ่อดีได้นะฮะปัญหาเศรษฐกิจก็ของโลกก็แย่ด้วยช่วงนี้นะฮะก็ทำยาก แต่คนเก่งคนเก่งๆก็มีมีไม่กี่คนหน้าเก่าๆนะฮะแล้วก็ต้องพึ่งบริการเขาก็ แต่พออยู่หลายปีแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นนะฮะ ก็ลำบากนะทางเศรษฐกิจเนี่ย